สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Pet Simulator นะครับ ช่วงนี้ก็จะลงเกม Pet Simulator เป็นซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกคนนะครับหาฮิวนะแบบสายฟรีกัน นะครับ ก็มันมีไม่กี่ตัวหรอกครับตอนนี้นะ ที่มันสามารถหาของฟรีได้นะครับ แล้วก็ตัวอีเวนต์เนี่ยมันจะมีเป็นบางช่วงนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นกิจกรรมซันตาคลอสนะครับที่จะมาแจกของขวัญนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกล่องของขวัญตรงนี้ นะครับที่เอาไว้รวมนะครับ แล้วเราสามารถได้กล่องนี้นะครับไททานิคคริสต์มาสนะครับ กล่องนี้นะครับมีโอกาสได้ตัวฮิว นะครับ แล้วก็น่าจะมีโอกาสได้ไททานิกป่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่ได้ฮิวแน่ๆนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสอนหาฮิวไง ไม่ใช่สอนหาไททานิกนะ <laughs> โอเคครับ ก็ฮิวที่เราจะได้นะครับ จะเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวที่ผมมีนะครับจะเป็นฮิวจอยลี่นาเวลตัวนี้นะครับ มีโอกาสได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีโอกาส drop จากซานตาคลอสด้วยนะครับ ที่จะเริ่มในทุกๆ 1 ชั่วโมง นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยซานตาคลอสจะเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย เที่ยงคืน 59 นาทีนะครับ อีก 1 นาทีซานตาคลอสจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเก็บของให้ทุกคนดูนะครับ เพื่ออาจจะได้ในคลิปนี้เลยนะครับ โอเคเนี่ยใกล้มาแล้ว นะ ก็เดี๋ยวรอมันมาแล้วเดี๋ยวผมวิ่งเก็บของนะครับ
ขอแนะนำร้านซีมายช็อปบริการขาย ID เกมไก่ตันต่างๆ ID ไก่ตันผลเสือ ID ไก่ตันโมจิผลตื่น ID ไก่ตันเผ่า V4 tier 10 ไก่ตันอนิเมะแอดเวนเจอร์การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆ ว่าจะเป็น Free Fire ROV ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับซานตาคลอสมาแล้วนะครับซานต้าสไลด์อีเวนต์มาแล้วนะครับ โอเคก็ คนเยอะมาก คนมันเยอะมาก แล้วก็แต่ละคนมีฮิวตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับ บังกันไปหมดเลย เอาหน่อยซานตาคลอสเอานี่มาแล้วมาแล้วมาเราวิ่งเก็บของกัน นะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะครับ ในอีก 2-3 เดือนหรืออีก 1 ปีข้างหน้านะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็น่าจะหมดไปแล้วแหละครับ นะ ก็คงมีกิจกรรมใหม่นะครับ ยังไงที่ทุกคนดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไปดูคลิปใหม่ล่าสุดด้วยละกันนะอาจจะมีการอัปเดตการหาตัวฟรี นะครับผม ส่วนใครนะครับที่ต้องการเติมหรือว่าต้องการซื้อเพชรในแบบ Pet Simulator 99 นะครับ ใต้คลิปนะครับจะมีร้านของผมเองนะครับ เป็นร้าน ZRG Shop นะครับ มีบริการขายเพชรขายตัวขายสมุดอะไรนะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้ เนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมวิ่งเก็บก่อนละกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ฮิวหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคครับก็ของซันตาคลอสนะครับจบอีเวนต์ไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้จอลลี่นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันใน ด่านแรกนะครับเดี๋ยวผมจะไล่วิธีด่านนะครับว่าอันไหนเนี่ยสามารถหาตัวฮิวได้นะครับ โอเคครับผมก็เริ่มกันจากอันแรก นี่นะครับเดินมาข้างหลังนะครับจะเห็นว่า hash huge from egg 80นะครับให้เราสุ่มไข่นะครับจากด่านที่80นะครับแล้วก็ต้อง rebirth 2รอบนะครับถึงจะมีโอกาส drop 3ตัวนี้ นะครับก็นี่เลยนะไข่นี้นะครับ สุ่มเนี่ยครับก็มีโอกาสได้นะแต่ผมสุ่มมาเนี่ยดู ผมสุ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับดูดิ ไหนวะ เนี่ยดูตัวดิ เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเป็นแสนแล้วยังไม่ได้ เนี่ยครับมีใครเคยได้ไหมมีใครได้ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะ ผมเนี่ยไม่เคยได้เลย เนี่ยครับ โอเคครับไปต่อไปนะครับก็ให้เราเนี่ยไปด่านต่อไปนะครับ อ่ะนี่นะครับให้เรามาที่ตรงนี้ นะครับหรือถ้าใครอยากจะวาร์ปมานะครับก็จะอยู่ตรงที่27นะครับ Pirate Tavern นะ ก็นี่นะครับตกปลานะครับตกปลานะครับมีโอกาสได้ฮิวโพไซดอนคอกี้นะครับก็จะเป็นฮิวตัวนี้นั่นเอง นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยอ่ะนี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็วิธีการตกนะครับก็กดไปเลยครับสักที่หนึ่ง นี่นะครับพอมันขยับนะครับก็เรากดนะครับนี่ครับแล้วเราก็ดึงเบ็ดแบบนี้นะครับกดค้างก็จะลอยขึ้นกดปล่อยมันก็จะลงนะครับให้มาอยู่ข้างๆแบบนี้ เดี๋ยวผมทำก่อนนะครับอันนี้เบ็ดผมกากนะ ผมขายเบ็ดทองคำไปแล้วนะครับเบ็ดผมกากก็เลยนานหน่อยนะตรงนี้ นี่ได้มาแล้วอันนี้นับได้มานะครับให้เราสามารถ ซื้อตรงนี้ของได้นะครับ นี่เลยนะครับเราสามารถซื้อเบ็ดอัปเกรดเบ็ดได้เรื่อยๆนะ อันนี้ผมก็ใกล้จะสามารถซื้ออันนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมซื้อ Super Fishing Rod ไปก่อนละกันนะอ่ะก็อันนี้แหละครับนะวิธีการหานะก็ตกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำ ไลฟ์นะครับตกปลาจนกว่าจะได้แต่ไม่รู้ว่าชาติจะได้หรือเปล่านะ เป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะนานมากๆเลยนะครับตรงนี้ นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับอ่ะเรามาที่ Dig Site นะครับนี่ครับมีโอกาสได้ตัวนี้นะครับ Huge Fossil Dragon นะตอนนี้มีเพียง22ตัวเท่านั้นเองนะครับ drop ยากมากๆเลยนะอันนี้ นะครับโอกาสเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะไม่ได้เขียนไว้นะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันนี่ครับก็จะเป็นการขุดเหมืองนะครับทางซ้ายนี้เนี่ยสามารถซื้อพลั่วได้นะครับหรือจะสามารถซื้อพลั่วทองคำในเซิร์ฟ trade ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับวิธีการเล่นนะครับก็ขุดหากล่องครับขุดไปครับขุดไปครับนี่ครับขุดก็จะได้นี่ครับ ได้ของมาแล้วก็จะเจอกล่องแล้วก็นี่ขุดกล่องมามีโอกาส drop นะครับโชคดีก็ได้นะถามว่าถ้าเกิดใช้พลั่วทองดีกว่าไหมดีกว่าครับขุดเร็วกว่าแล้วก็มีโอกาสได้กว่านะครับเดี๋ยวผมหาอีกสักกล่อง เดี๋ยวหาอีกสักกล่อง อันนี้ถ่านอันนี้ถ่านอันนี้ถ่านขุดนานจัด อ่ะเดี๋ยวหาอีกกล่องอ่ะผมขุดรัวๆเลย อ่ะยังไม่เจอกล่องนะครับอ่ะเจอกล่องแล้ว ได้อะไรได้เพชรนะครับประมาณนี้นะครับใครเคยได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ผมด้วยละกัน นะสำหรับ dig site นะครับตัวนี้นะ Huge Fossil Dragon นะผมอยากได้มากเลยแต่ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับโอเคครับจะไปต่อครับอ่ะอันนี้นะครับจะเป็นเชสลัสนะครับมีโอกาสได้ Huge Firehouse นะครับมี 1,100 ตัวนะครับก็ราคา 6.42 ล้านถึง 7.1 ล้าน นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ว่าอย่าไปหวังเยอะ นะครับเดี๋ยวผมใส่พวกดงพวกดอกไปด้วยละกัน นะเมื่อกี้ผมก็ลืมใส่ เดี๋ยวจะใส่หนังสือcritical แล้วก็เอาอันนี้ออก เอานี้ออก magnet ใส่ไว้นะครับเดี๋ยวจะใส่เป็น drop อยู่ไหนเอ่ย drop อ่ะนี่2อันเลยนะครับผมยังไม่ได้อัพนะหนังสือเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้ยุ่งเลยนะครับงั้นขอจะกากๆหน่อยแบบนี้แหละครับ โอเคครับไปเข้าไปกันเลย อ่ะต้องทำเวลานะครับทำเวลานะครับเริ่มเกมมาแนะนำว่าให้วิ่งตรงยาวเลยนะครับไม่ต้องหยุดนะ โอเคครับพอเราตีหมดแล้วนะครับทางซ้ายเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่ามีตัวอะไรในกองนี้บ้าง นะครับเดี๋ยวผมจะเดินให้ทุกคนดูนะว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับที่สามารถ drop จากการตีของพวกนี้ นะครับ นี่นะครับมี Firehouse เนี่ยครับ3ตัวนะครับมี rainbow golden และธรรมดานะครับ rainbow เนี่ยเพิ่งมีตัวเดียวเองอ่ะเดี๋ยวผมตีก่อน เดี๋ยวเสียเวลาครับเมื่อกี้ผมก็พูดไปเยอะละ <laughs> เสียเวลาเชียร์ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ ผลไม้อะไรไม่ได้กดเลยอ่ะเดี๋ยวกด5ทีแล้วก็ขวดไม่ต้องกดแล้วกัน เดี๋ยวใส่กดขวดกากๆไปสัก10นาที เป็นอันนี้กันนะ อ่ะเดี๋ยวเราดูครับ3นาที4นาทีเดี๋ยว AFK ยืนดูว่าเราจะได้ฮิวสักตัวไหม หมดเวลาแล้ว ได้อะไรไหมเหมือนจะไม่ได้ตัวนะครับ ได้แต่ พวกไอเทมนะเนี่ยตัวไม่มีบวกนะครับนี่ได้แต่พวก ไอเทมน้ำยาหนังสือนะครับ เอาไว้อัพได้ นะครับ โอเคครับ วิธีต่อไปนะครับ วิธีนี้เนี่ยอาจจะลำบากชีวิตของเรานิดนึง นะครับให้เรานับ teleport นะครับไปด่านที่ 18 นะครับนี่ด่านนี้เลยนะครับ ไปเลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยเข้าไปในมินิเกมนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วให้เราเนี่ยกระโดดลงนะครับ พร้อมกับกดปุ่ม home นะครับ มันจะพาเรา warp ไปแบบนี้ นี่ครับ มันจะพาเรามาที่นี่ครับ เราจะเสร็จ achievement นะครับ ให้เราเนี่ยวิ่งขึ้นอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะมีโอกาสเสร็จภารกิจ นะครับ ก็ผมได้ดูคลิปหลายๆที่มาเขาบอกวิ่งขึ้นไป3วันแล้วครับ ยังไม่เจอเลย วิ่งขึ้นไป4วัน2วัน วิ่งไป3วันเน็ตหลุดบ้างอะไรบ้าง มีใครเคยได้ไหมครับ อันนี้มีใครเคยขึ้นไปถึงบนสุดนู่นแล้วได้ตัวจริงๆไหม อยากรู้มากเลยครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมลองเอาวิ่งดูสัก1นาที โอเคครับ เวียนหัวแล้ว The view must be amazing ผมเริ่มจะเวียนหัวแล้ว ไม่เห็นจะเจออะไรเลยนะ แต่ก็อย่างว่านะครับ คนอื่นเขาวิ่งกันมา 3-4 วันเนี่ย ยังไม่ได้เลยนะ ผมวิ่งไม่ถึง1นาที มันจะได้อะไรจริงไหม ยังอีก ยังอีก รู้ทั้งรู้ว่าไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ drop มันก็ยังไม่ได้ แต่ผมรู้แหละว่าคนที่มาวิ่งเนี่ย อีกใจก็คิดว่าเราอาจจะโชคดีได้มาก็เป็นได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็คิดแบบนั้นอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าเราไปกันเถอะ ในส่วนของวิธีต่อไปนะครับ วิธีสุดท้ายแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะห้อง trade นะครับ วิธีการเข้าห้องนี้ได้นะครับ ต้อง rebirth 1ครั้งก่อน นะครับ พอเข้ามานะครับ ทางซ้ายนะครับ จะมีเป็น Crystal Chest Require Key นะครับ ก็คือกล่องนี้เนี่ยต้องใช้กุญแจนะครับ นี่ครับ จะสังเกตว่ามี Huge Wizard อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ กุญแจเนี่ยสามารถหาได้จากการทำภารกิจ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีโอกาส drop ใน Merchant Shop ด้วยนะครับ ก็ Merchant Shop จะอยู่ นี่นะครับจะอยู่ด่านที่ 39 นะครับ แล้วก็ ด่านที่ 54 นะครับ แล้วก็ 63 นะครับ มีโอกาส drop กุญแจนะไม่ว่าจะเป็นหัวหรือท้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ spin wheel ตรงนี้นะครับ เราก็มีตัวฮิวเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวผมรีอันนี้ทิ้งก่อนฮิวมีไหมไม่มีนะมันมีโอกาสที่ในวงล้อเราจะมีตัวฮิวด้วย นะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะ อันนี้เป็นวิธีสำหรับเทพทูนะครับ อย่าไปบอกใครนะ ใต้คลิปนะครับ จะมีลิงก์ร้านของผมอยู่นะครับ ZRG Shop นะครับ สามารถทักมาซื้อได้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ วิธีการหาง่ายๆเลยนะครับ หรือจะซื้อเงินแล้วไปซื้อเองในเซิร์ฟ trade อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ หรือทุกคนอยากจะเสี่ยงดวง ผมมีกล่องนี้ขายนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแม่กล่องหนึ่ง ไม่เอาดีกว่า ไม่เปิดนะครับ ถ้าคลิปนี้เนี่ยถึงสัก 100 ไลค์ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ เล่นขุดฟาร์มตกปลานะครับ วิ่งขึ้นนะครับ จนกว่าจะได้ฮิว1ตัว นะครับ ก็ไม่รู้ว่าต้องไลฟ์นานขนาดไหนถึงจะได้นะ เพราะมันได้ยากมากจริงๆนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ชอบ คลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยละกัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไปครับผม เย้